อ่ะมาต่ออีก paragraph หนึ่ง paragraph นี้บอกว่า migraine นะ which may also be caused by stress can occur in people who bottle up their emotion and who are very conscientious in their performance นะ ตรงนี้มีประโยคซับซ้อนอยู่หลายประโยคทีเดียวละ เรามาแยกก่อน นะเรามาแยกก่อน ถ้าไม่แยกก็จะงงนะ ไมเกรนเป็น subject อยู่นะ subject อยู่ แล้วก็ can occur เป็น verb เห็นไหมเป็น verb ไมเกรนสามารถเกิดขึ้นนะเป็นสามารถเกิดขึ้น มันก็มีต่อเข้ามาใน verb ก็มี in preposition ต่อมา in people ในคนนะไมเกรนสามารถเกิดขึ้นในคน แต่ก่อนที่มันนี่คือประโยคใจความหลักนะประโยคใจความหลักมันมีใจความซ้อนอยู่ในนี้คือ main clause อะสีเหลืองๆเนี่ยมี subordinate clause ซ้อนมาอีกตั้งไม่รู้อีกกี่หนึ่งอีกกี่ประโยค เดี๋ยวเล่นสีสันให้นะสีเขียวนะประโยคหลักบอกว่าไมเกรนสามารถเกิดขึ้นในคน เราจะเอาไหนก่อนล่ะ เราจะเอาตรงขยาย subject ก่อนก็ได้ด้วย adjective clause ไมเกรนแบบไหน ไมเกรน which may also นะ ไมเกรน which may also นะ be caused by stress เอาตัวนี้ก่อน adjective clause มันมีหน้าที่มาขยายนี่นะนี่ก็มาขยายภาค subject อะเรียกว่าสอดไส้ เรารู้แล้วว่า main clause เราแบ่งอ่านออกแล้วว่าไมเกรนสามารถเกิดขึ้นในคนค้างไว้แค่นี้ไมเกรนไหนไมเกรนซึ่งอาจจะถูกทำให้เป็นสาเหตุโดยความเครียดเข้าใจไหมนะเราต่อขยายแล้วไมเกรนซึ่งอาจจะไมเกรนซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุโดยเครียดเห็นว่าอันนี้คำเชื่อมไอ้ adjective clause ใช้ which แทน migraine เพราะเป็นสิ่งของ แล้ว maybe clause นี้เป็น passive voice ใช้ modal อาจจะถูกเป็นสาเหตุจากเครียด ไมเกรนเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นในคน คนไหนใส่ adjective clause มา 2 อัน แล้วก็ใส่คำว่า and นี้เป็นตัวเชื่อมมาอีก เห็นไหมก็คือง่ายๆไอ้คำเชื่อมของ compound นะเชื่อมอะไรก็ได้ ขอให้เกิด parallel structure กัน parallel อะไร parallel adjective clause อันที่ 1 คือ who bottle up อันที่ 2 who are very เห็นยังไปเรื่อยนะเราก็แปลสิ แปลตรงนี้สิแม้วุ่นวาย ตรงนี้วุ่นวายนะอ่ะเอาสีอะไร สีฟ้า เกิดขึ้นในคนไหน กลุ่มแรก who bottle up their emotion ตรงนี้ comprehension ให้หน่อย ไมเกรนสามารถเกิดขึ้นในคนกลุ่มที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งก็คือ คนผู้ซึ่งขวดขึ้นอารมณ์ของพวกเขาแน่ขวดขึ้นอารมณ์ของพวกเขากลุ่ม comprehension หน่อยสิอ่ะต่อมานะกลุ่มที่สองนะเอาสีอะไรดีล่ะ สีส้มบ้างนะกลุ่มที่สองคือผู้ซึ่งนะ are very conscientious in their performance ไออันที่สองนั้นยังแปลไม่ยากนะ and ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่าง who 1 who 2เห็นไหมและไอ้ตัวนี้มาซ่อนอู้อีลุงอยู่นี่แหละ compound complex ซ้อนกันอยู่เนี่ย mix อยู่เนี่ยนะซ้อนกันอยู่เนี่ยมีเหรอคำถามจะไม่ถามจ้องไว้เลยคำถามถามเลยนะถามอยู่ในข้อที่5นะข้อที่5ตามที่ผู้เขียนได้กล่าวไมเกรนสามารถเกิดโดยนี่เนี่ยอีตรงนี้นี่เองนะ can be caused by ตรงนี้เป็น x ไปเทียบกับ y ที่จะได้นะที่จะได้ตรงข้อความจะได้ตรงข้อความนี้นะเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องมาดูซะก่อนว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยพอจะแปลได้ละไมเกรนสามารถเกิดขึ้นในคนก่อนจะแปลข้างหลังคำว่าคนเนี่ยแปลตรงนี้ก่อนไมเกรนซึ่งอาจเป็นสาเหตุโดยความเครียด ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วแปลลื่นนะอาจเกิดคนกลุ่มแรก เพราะมันมี who สอง who อันนี่มี who สอง who มี who สองอันเนี่ยมาขยาย อันแรกก็คือผู้ซึ่งขวดขึ้นอารมณ์ อันที่สองก็คือผู้ซึ่งนะผู้ซึ่งเป็นไงนะ conscientious ก็คือมีเขาเรียกว่ามีสามัญสำนึก มีสติรับรู้ในเรื่องของการงานหน้าที่นะมีความรับผิดชอบในเรื่องการงานหน้าที่ มีสามัญสำนึกมีสติอยู่เสมอในการรับผิดชอบนะหน้าที่การงานหน้าที่นะ performance ในนี้คือการกระทำการกระทำเช่น การทำงานการเรียนการอะไรอย่างเงี้ยนะการแสดงนะเอาสิไอ้ตรงข้อความนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใน comprehension แต่ตรงนี้ comprehension ยากกระขวดขึ้นอารมณ์นะอ่ะเราก็ comprehension ตามบริบทนะ ขวดขึ้นอารมณ์ก็คือหมายความว่า นะภาษาอังกฤษเนี่ยในฐานะตรงนี้เนี่ยเป็นฐานะ verb เพราะ bottle เนี่ยปกติทำนามมันเป็น noun ก็ได้เป็น verb ก็ได้ในตัวนี้เป็น verb ผู้ซึ่งขวดขึ้นอารมณ์ก็คือบรรจุขวดนั่นเองถ้ามันเป็น verb ก็บรรจุขวดเพราะฉะนั้นเราก็วาดขวดมานะ วาดเหมือนซะด้วยไม่เหมือนซะแล้ว นะ เอางี้แหละคล้ายๆ นะเอาใหม่ เวลามันก็เร่งซะเหลือเกิน นะ จะให้ comprehension ขวดอะไรเนี่ย นะ นะ ก็คือขวดขึ้นอารมณ์ก็คือหมายความว่าขวดบรรจุอารมณ์ขึ้น ก็คือลักษณะที่เวลาเรามีอารมณ์ก็ไปใส่ขวดอารมณ์นี้หมายถึงว่าอารมณ์ เครียด ใส่เข้าไปจนกระทั่งมันขึ้นไงอารมณ์นี้มันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนกระทั่งเต็มแล้วก็ปิดฝาซะ ก็แปลว่าอารมณ์ที่บรรจุลงไปในขวดไปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งก็ปิดฝามันซะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหมายถึงเก็บกดนั่นเองกักเก็บ กดเก็บอารมณ์นั่นเองเข้าใจไหมเก็บกด ก็ฉะนั้นไมเกรนเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุจาก ซึ่งเป็นสาเหตุจากเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นในคนที่มันเครียดเพราะว่าคนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย กดเก็บอารมณ์ นะเก็บกดนะเก็บกดกลุ่มที่สองก็คือ รับผิดชอบต่องานอย่างดีเลยกลัวงานส่งมาอย่างเธอเนี่ยส่งมาเนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้คะแนนกลัวว่าจะโดนหักคะแนนแบบลอกเข้ามานะก็แบบว่าโดนกระชากคะแนนมาเนี่ย นะก็เลยจะต้องทำให้มันดีๆก็เลยเกิดความเครียดขึ้น เข้าใจยังนะ วันนั้นมีคนสองกลุ่ม นั้นตรงนี้มาตรงประเด็นเราแล้ว ถามว่าตามที่ผู้เขียนได้กล่าวไมเกรนเป็นสาเหตุใด X มันคือ1สาเหตุจาก นะ เก็บกด สาเหตุที่2รับผิดชอบ นะมีภาวะ ในการรับผิดชอบงานอย่างสูง เพราะฉะนั้นไอ้ กักเก็บอารมณ์ไม่มีแต่มันมีข้อความว่า นะ being too worry about นะ นะ being นะ being too worry about doing a good job เพราะฉะนั้น x มันคืออะไร นะ x มันก็คือ who are very conscientious in their performance เพราะฉะนั้น why มันก็คือ being too worry about doing good job เหมือนกันไหมเหมือน ก็คือการที่จะต้องกังวลมากๆเลย มากเกินไปเลย ถูกทำให้กังวลมากๆ นี่gerund passive เกี่ยวกับการทำอาชีพให้มันดี การงานอาชีพให้มันดี about เป็น preposition จึงตามด้วย doing do ตัวนี้มีกรรมคือคำว่า job job ตัวนี้มี adjective คือ good มี adjective 2 เผ่าพันธุ์คือ a กับ good เผ่าพันธุ์แรกเป็น article เผ่าพันธุ์ที่ 2 เป็น descriptive adjective clause ถ้ามองไวยากรณ์อย่างนี้ออกรับรองประสบความสำเร็จในการอ่านด้วยนะ แต่อย่าลืมการอ่านก็ต้องรู้จักคำศัพท์ด้วยนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบนะข้อนี้ก็ตอบข้อ B ซะนั่นเองนะตอบข้อ B จาก restatement ตามนั้นนะเอานะ เดี๋ยวปิดคลิปซะก่อนมันเลยเวลาหรือยัง